เอาแฮงพอบ่นี่
เออ
แฮงอีกบ่
พอแล้ว พอแล้ว มันเจ็บ
คืองี้นะ เรื่องมันมีอยู่ว่ายายวันอยากให้ทำคอนเทนต์ประมาณว่าให้หลานดึงแล้วยายวันจะเอาหัวฟาดกระจก เพราะว่าอยากให้คอนเทนต์นี้มันปังเหมือนช่องข้าวเจ้าหมากวนตีน แต่ปัญหาก็คือแกกลัวมันจะเจ็บจริง เพราะงั้นนะครับก็เลยมีการตกลงเจรจากันนานพอสมควรเลยว่า จะทำยังไงใช้แรงเท่าไหร่แล้วก็ฟาดแรงสักแค่ไหนนะฮะ เพื่อให้มันเหมือนข้าวเจ้าหมากวนตีน เรามาดูกันว่ากว่าที่เราจะได้ซีนเหมือนตอนต้นคลิป ยายวันต้องหัวเราะเยี่ยวหยอดไปกี่รอบ ไม่ใช่ ยายวันต้องเอาหัวฟาดกระจกไปกี่รอบ ถึงจะได้แบบตอนต้นคลิป ไปดูความทุ่มเทของยายวันกันได้เลยจ้า
แต่ดึงแฮงเลยว่าเจ็บเนี่ยแม่
เอาก็บ่ดึง เจ้าบอกให้ดึงแฮงๆ เนาะ
อย่าดึงแฮง อย่าดึงแฮง
เอามาสั่น
เออ เอา
บ่แฮงส่ำใด
มันเจ็บโพดอ่ะ มันสิหลังหักอีหลีนั่น
เอาส่ำใดเดี๋ยวนี้
เออ เอาน้อยๆ มึงก็ปล่อยโลดอ่ะนะ
เอาแฮงพอบ่นี่
เออ
แฮงอีกบ่
พอแล้ว พอแล้ว มันเจ็บ เออ
ด้วยความเป็นหลานฉันก็สงสารป้า เพราะงั้นตอนต้นคลิปก็เลยเร่งสปีดจังหวะที่เอาหัวชนกระจกเอา เพราะงั้นขอจบดราม่าแกล้งป้าด้วยคำว่าคอนเทนต์นี้ป้าเป็นคนคิดให้นะจ๊ะ และถามว่าทำไมป้าฉันถึงดัง เพราะป้าฉันเอนจอยในการที่จะร่วมกิจกรรมกับหลานๆ จ้า